ลองจินตนาการว่า รายการสดระดับโลกที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กลับพลิกกลายเป็นค่ำคืนที่ไม่มีใครคาดคิด นักแสดงชาวอเมริกันผู้ถูกยกย่องว่าเป็นเทพบุตร อยู่ดีๆทำไมรอยยิ้มอบอุ่นของเขาถึงหายไป อะไรคือสิ่งที่พิธีกรพูดเกี่ยวกับอาหารไทย จนบรรยากาศทั้งสตูดิโอเปลี่ยนเป็นความสยองขวัญที่น่าขนลุก เสียงช้อนกระทบจาน กลิ่นอาหารที่ค่อยๆกลายเป็นกลิ่นไหม้ประหลาด และแววตาของชายหนุ่มที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่ไม่ใช่แค่การถ่ายทอดสดธรรมดา แต่มันคือค่ำคืนที่โลกทั้งโลกจะไม่มีวันลืม ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ห้ามกระพริบตาและห้ามกดข้ามแม้แต่วินาทีเดียว กดติดตามและดูจนจบ เพราะสิ่งที่จะได้เห็นต่อไปอาจทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ เสียงดนตรีเปิดรายการดังขึ้น ไฟสปอตไลท์สว่างวาบทุกสายตาจับจ้องไปที่ชายหนุ่มรูปร่างสูงสง่า เขาคือนักแสดงฮอลลีวูดที่ใครๆเรียกกันว่าเทพบุตร รอยยิ้มอบอุ่น แววตาเปล่งประกาย ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยเสน่ห์โต๊ะจัดเต็มด้วยอาหารไทยหลากหลาย กลิ่นหอมของต้มยำลอยฟุ้ง เสียงน้ำซุปเดือดปุดๆก้องในสตูดิโอ พิธีกรยกช้อนขึ้น ตักคำแรกเข้าปาก แล้วหยุดนิ่ง สายตาเปลี่ยนไป รอยยิ้มค่อยๆเลือนหาย ก่อนจะพูดเสียงดังแฝงความเสียดแทง อาหารไทยนี้เหมือนจะเกินไปหน่อยนะกลิ่นแรงเกิน สตูดิโอเงียบลงทันที เสียงหัวใจของนักแสดงหนุ่มเหมือนเต้นแรงขึ้น แสงไฟรอบกายกลับดูแสบตา เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ มองจานอาหารตรงหน้า แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาพิธีกร รอยยิ้มเทพบุตรค่อยๆสลาย แทนที่ด้วยแววตาคมกริบ เหมือนคมมีดที่สะท้อนประกายไฟ เสียงเก้าอี้เลื่อนดังเอียด ความตึงเครียดปกคลุมทั่วสตูดิโอ ทีมงานบางคนเผลอหายใจแรง คนดูในห้องส่งนั่งตัวแข็ง มือของนักแสดงกำชับช้อนแน่น เขายกมันขึ้นช้าๆ เหมือนจะสื่อบางอย่างที่ไม่มีคำพูดใดอธิบายได้ บรรยากาศเหมือนหยุดนิ่ง ทุกคนเฝ้ารอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป มือที่กำชับช้อนยังคงสั่นเล็กน้อย เสียงโลหะกระทบจานดังแผ่ว ดังก้องในความเงียบที่กดดัน นักแสดงหนุ่มค่อยๆตักต้มยำขึ้นมา ไอน้ำร้อนพวยพุ่งคลอใบหน้า กลิ่นสมุนไพรจัดจ้านกระแทกจมูก เขาสบตาพิธีกรอีกครั้ง แววตาคมเข้มเหมือนคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ จากนั้นเขาตักคำโตเข้าปาก เสียงซดซุปดังชัดเจน ทุกสายตายิ่งจับจ้อง ราวกับโลกภายนอกหายไปหมด ริมฝีปากเขาเม้มแน่น ดวงตาปิดลงชั่ววินาที เหมือนกำลังต่อสู้กับรสชาติรุนแรงที่ถาโถม พิธีกรเริ่มขยับเก้าอี้ สีหน้ากลายเป็นความอึดอัด เสียงกระซิบของผู้ชมดังขึ้นรอบสตูดิโอ แล้วทันใดนั้น นักแสดงลืมตาขึ้น สายตาเปลี่ยนไปอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ความอบอุ่นที่เคยมี แต่เป็นแววตาที่แฝงด้วยแรงกดดันลึกลับ ทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งร่าง เงียบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหายใจของเขา และหัวใจที่เต้นแรงของทุกคนในห้อง เขาวางช้อนลงบนโต๊ะดังกึก เสียงสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าในความเงียบ บรรยากาศเข้มข้นเกินทน ราวกับว่าความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย แสงไฟบนเวทีส่องลงมาตรงใบหน้าของเขา ประกายเหงื่อกะบนหน้าผาก ดวงตาไม่กระพริบราวกับถูกจุดไฟจากภายใน พิธีกรพยายามฝืนยิ้ม แต่ริมฝีปากสั่นระริก มือที่ถือไมค์แน่นจนเส้นเลือดนูน เสียงกล้องแพนเข้ามาใกล้ เลนส์สะท้อนทุกความตึงเครียด ผู้ชมทั้งในสตูดิโอและทางบ้านต่างหยุดหายใจ นักแสดงค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า เสียงเก้าอี้ครูดไปกับพื้นดังสะท้อน เงาของเขาทาบทับพิธีกรจนแทบมองไม่เห็นแสงไฟ อาหารนี้ เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้นช้าๆ คือหัวใจของคนไทย ทุกคนตัวแข็ง คำพูดนั้นกรีดลึกเหมือนคมดาบ แฝงด้วยทั้งความภาคภูมิและความกดดัน พิธีกรหลบสายตา กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก บรรยากาศรอบกายเหมือนกำลังจะระเบิดออก เสียงหัวใจของผู้ชมบางคนดังจนคนข้างๆได้ยิน บางคนยกมือปิดปาก ราวกับรู้ว่ากำลังจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด แล้วทันใดนั้น ไฟสปอตไลท์กระพริบวูบเสียงแตกพร่าดังขึ้นจากลำโพง ทั้งห้องสั่นสะเทือน ความมืดเริ่มกลืนกินเวที ท่ามกลางเสียงกรีดร้องเบาๆของผู้ชม เสียงไฟช็อตดังเปรี้ยๆ กลิ่นไหม้ของสายไฟลอยคลุ้ง สตูดิโอจมลงในความมืดสนิท มีเพียงแสงแดงจากป้าย on air ที่กระพริบวูบวาบเหมือนชีพจรแรงของใครบางคน ผู้ชมบางคนเริ่มลุกขึ้น เก้าอี้กระแทกพื้นดังระงม ท่ามกลางความโกลาหลเสียงฝีเท้าหนักแน่นกลับดังขึ้นจากกลางเวที ก้าวชัดเจน มั่นคง ทุกคนหยุดหายใจรอฟัง แสงไฟฉายสำรองส่องวาบเผยให้เห็นนักแสดงยืนตระหง่าน เงาร่างสูงทอดยาวบนผนังสตูดิโอ ดวงตาของเขาส่องประกายแปลกประหลาด เขายกมือชี้ไปยังพิธีกร นิ้วชี้สั่นเพียงเล็กน้อย แต่แรงกดดันกลับมากพอทำให้ทั้งห้องเงียบงัน เจ้าพูดดูถูก เสียงของเขาหนักแน่น แต่นี่คือสิ่งที่ผู้คนทั้งชาติหวงแหน พิธีกรตัวแข็ง เหงื่อไหลซึมลงข้างแก้ม ไมโครโฟนในมือสั่นจนเกิดเสียง feedback แหลมบาดหู ผู้ชมบางคนเอามือปิดหู บางคนเบิกตากว้างราวกับกำลังเห็นภาพที่ไม่อยากเชื่อ และก่อนใครจะได้ขยับ ไฟสปอตไลท์สว่างขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ไฟสีขาว หากเป็นไฟสีส้มจัด เหมือนเปลวไฟลุกวาบทั่วเวที แสงสีส้มฉาบทั่วสตูดิโอ ผนังสะท้อนเงาไหววูบเหมือนเปลวเพลิง เสียงผู้ชมฮือฮาร่างกายเริ่มถอยหนีอย่างไม่รู้ตัว พิธีกรเบิกตากว้าง ใบหน้าซีดเผือดเหมือนถูกดูดสีออกไป เสียงลมหายใจที่สั้นดังลอดไมโครโฟน นักแสดงหนุ่มยังคงยืนนิ่ง เสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาดูดซับแสงส้ม จนกลายเป็นภาพราวกับผู้พิพากษาที่ก้าวออกมาจากเพลิงไฟ กล้องถ่ายทอดสดซูมเข้าใกล้ จับภาพรอยยิ้มที่ค่อยๆผุดขึ้น รอยยิ้มไม่ใช่แบบเทพบุตรอีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยแรงกดดันลึกลับ ชวนให้ผู้ชมขนลุกไปทั้งร่าง อาหารไทยเขากล่าวช้าๆ เสียงสะท้อนก้องในสตูดิโอ ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะเหยียดหยามต่อหน้าผู้คนได้ ผู้ชมบางคนถึงกับร้องไห้เบาๆ บรรยากาศอึดอัดราวกับอากาศกำลังถูกรีดออกจากห้อง แม้กระทั่งทีมงานหลังกล้องยังหยุดมือ สายตาจับจ้องแต่เขาเพียงคนเดียว ทันใดนั้น เสียงปัง ดังสนั่นจากด้านหลังเวที เหมือนมีบางสิ่งหนักมหาศาลหล่นกระแทกพื้น แผ่นดินไหวสะเทือนเล็กน้อย ผู้ชมกรีดร้อง ไฟสีส้มกระพริบแรง และเงาลึกลับบางอย่างเริ่มโผล่ขึ้นบนฉากหลัง เงานั้นทอดยาวขึ้นไปบนฉาก รูปร่างบิดเบี้ยวคล้ายคนแต่ไม่ใช่คน มันไหววูบเหมือนถูกเปลวเพลิงกัดกิน ผู้ชมหลายคนลุกหนี เสียงร้องดังระงมกลบไปทั่วสตูดิโอ เก้าอี้ล้มระเนระนาด พิธีกรยืนนิ่งตัวแข็งเหมือนหุ่น ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดฝอยแดงฉาน ไมโครโฟนร่วงจากมือกระแทกพื้นดังกัง นักแสดงหนุ่มก้าวไปข้างหน้า ฝีเท้าแน่นหนักและมั่นคง ทุกก้าวทำให้เวทีสั่นสะเทือนเล็กน้อย เขาหยุดตรงกลางแสงสีส้ม เงามือมาด้านหลังสั่นไหวแรงขึ้น เหมือนตอบสนองต่อคำพูดที่เพิ่งเอื้อนเอ่ย เต้าไม่เข้าใจ เสียงของเขาดังก้อง อาหารนี้คือวิญญาณของแผ่นดิน ทันใดนั้นไฟทุกดวงดับลงอีกครั้ง ความมืดกลืนกินทุกมุม เหลือเพียงเสียงหอบหายใจและหัวใจเต้นถี่ของผู้คน จากความมืด มีเสียงช้อนกระทบจานดังกริกกริกก้องกังวานเหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง ผู้ชมต่างกรีดร้อง บางคนวิ่งชนกันล้มระเนระนาด บรรยากาศเหมือนฝันร้ายที่หลุดออกมาอยู่ตรงหน้า เสียงกริกกริกดังถี่ขึ้น ราวกับใครบางคนกำลังใช้ช้อนขูดวนไปบนจานไม่หยุด ท่ามกลางความมืดเสียงนั้นกลายเป็นเข็มนาฬิกาที่นับถอยหลัง แสงไฟกระพริบกลับมาเพียงเสี้ยววินาที เผยให้เห็นภาพสั้นๆที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ จานต้มยำกลางโต๊ะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป น้ำซุปใสกลับกลายเป็นสีดำข้น ไอน้ำที่ลอยขึ้นไม่ใช่กลิ่นสมุนไพร แต่มันเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ที่คลุ้งเหมือนเนื้อเน่า พิธีกรก้าวถอยหลัง ใบหน้าซีดจนแทบไร้สีเลือด เขาพึมพำเสียงสั่นนี่มันเกิดอะไรขึ้น นักแสดงหนุ่มหันมามอง ดวงตาของเขาไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป มันลุกวาบด้วยแสงสีทองสว่างวาบเหมือนเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านหลังฉาก กึกกึกกึก เงามือหมาค่อยๆเดินออกมา ทุกก้าวสั่นสะเทือนราวกับพื้นเวทีกำลังจะถล่ม ผู้ชมหลายคนวิ่งกรูไปที่ประตู แต่ประตูถูกล็อกแน่น เสียงกระแทกดังสนั่นแต่ไม่มีทางออก ในความโกลาหลนักแสดงหนุ่มยกมือขึ้นช้าๆ บรรยากาศรอบกายเงียบกริบลงอีกครั้ง จนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเขา พิธีกร เสียงเรียกดังทุ้มต่ำขึงขัง เจ้าคือคนที่จะต้องชิมมันต่อไปพิธีกรตัวสั่นเทิ้ม ริมฝีปากขาวซีดเหงื่อไหลลงมาตามขมับเป็นสาย เขาก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆ แต่เงามือหมาด้านหลังกลับขยับเข้ามาใกล้ เสียงหายใจของมันดังฮึ่มๆ เหมือนสัตว์ที่ถูกปลุกจากนรก แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เผยให้เห็นจานต้มยำสีดำที่เดือดพล่านเอง ไม่มีเตาไม่มีไฟ แต่น้ำในนั้นปุดๆราวกับกำลังมีบางสิ่งดิ้นอยู่ข้างใน ผู้ชมบางคนกรีดร้อง บางคนทรุดลงกับพื้นปิดตาแน่น กล้องถ่ายทอดสดยังคงจับภาพทุกอย่าง ส่งตรงออกไปทั่วประเทศ โดยไม่มีใครกดตัดสัญญาณ นักแสดงหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้พิธีกร รอยยิ้มของเขาบิดเบี้ยว ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งเสน่ห์แต่เป็นรอยยิ้มที่บังคับให้คนขนลุก เขาเอื้อมมือไปหยิบช้อน ตักของเหลวดำจากจาน เสียงเดือดดังปุด ปุดขณะที่หยดซุปสีดำไหลลงขอบ เขายื่นช้อนตรงไปที่ปากพิธีกร สายตาคมดุจใบมีดกดดันจนอีกฝ่ายแทบหายใจไม่ออก พิธีกรส่ายหน้าช้าๆ เสียงแผ่วออกมาจากลำคอ ฉันไม่กล้า ทันใดนั้น ไฟทั้งสตูดิโอดับลงอีกครั้ง เสียงช้อนตกกระแทกจานดังสะท้อน และตามมาด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ดังไม่รู้ว่าออกมาจากใคร เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องไปทั่วสตูดิโอ ดังยาวนานราวกับวิญญาณนับร้อยกำลังถูกดึงออกจากร่าง ผู้ชมหลายคนทรุดลงกอดหัวร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วเงียบ เงียบสนิทจนน่ากลัว ไฟสีแดงสว่างขึ้นช้าๆ เผยภาพพิธีกรคุกเข่าอยู่กลางเวที ริมฝีปากเขามีคราบน้ำซุปสีดำไหลออกมา เหมือนเขาได้ชิมสิ่งนั้นไปแล้วโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของพิธีกรเบิกกว้าง ตาเขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เสียงหัวเราะต่ำๆหลุดออกมาจากลำคอ หัวเราะที่ไม่ใช่ของมนุษย์ นักแสดงหนุ่มยืนนิ่ง สายตาจับจ้องราวกับกำลังเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลง แสงสปอตไลท์ส่องลงบนใบหน้าเขา เผยให้เห็นรอยยิ้มบางๆที่ชวนให้ขนลุก พิธีกรลุกขึ้นยืนอย่างเชื่องช้า ท่าทางไม่มั่นคงเหมือนร่างไร้วิญญาณ เขาเงยหน้าขึ้น แล้วเปล่งเสียงแหบแห้งออกมา อาหารนี้คือของข้า ทันใดนั้นเงามือหมาด้านหลังก้าวออกมาเต็มตัว รูปร่างบิดเบี้ยวมือยาวเป็นกรงเล็บ ตาเรืองแสงสีแดงฉายไปทั่วห้อง ผู้ชมกรีดร้องพร้อมกันอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเอง กล้องถ่ายทอดสดทั้งหมดก็หันไปจับภาพเงานั้นเอง โดยไม่มีใครควบคุม เหมือนพลังบางอย่างสั่งให้มันเผยแพร่ไปทั่วโลก ภาพที่ถูกส่งออกไปยังจอโทรทัศน์ทั่วประเทศ คือเงาสัตว์ประหลาดสูงตระหง่าน รูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ผิวแตกเป็นร่องลึก ควันดำพวยพุ่งออกจากร่างเหมือนไฟที่ยังไม่มอด เสียงสะอื้นและเสียงกรีดร้องของผู้ชมในสตูดิโอ ดังทะลุผ่านไมโครโฟนไปถึงบ้านทุกหลัง บางคนที่นั่งดูอยู่หน้าจอเริ่มปิดทีวีด้วยมือสั่น แต่หน้าจอกลับไม่ดับ ภาพยังคงฉายต่อราวกับถูกบังคับ พิธีกรที่ดวงตากลายเป็นสีดำ ก้าวเข้ามายืนข้างสัตว์ประหลาด ริมฝีปากเขายิ้มกว้างเกินมนุษย์ เสียงพูดของเขาสั่นสะท้อนเหมือนมาจากหลายร่างพร้อมกัน ทุกคนจะต้องลิ้มรสมัน นักแสดงหนุ่มยังคงยืนนิ่ง เงาสีส้มจากไฟเวทีห่อหุ้มร่างเขา ใบหน้าสงบแต่ดวงตาแหลมคมเหมือนเปลวเพลิงที่ไม่ดับ เขาก้าวออกไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าก้องสะท้อนทั่วสตูดิโอ จนแม้แต่สัตว์ประหลาดยังหยุดหายใจไปชั่วขณะ กล้องทั้งหมดแพนตามเขาโดยอัตโนมัติ ทุกสายตาบนโลกจับจ้องภาพเดียวกัน บรรยากาศเงียบกริบราวกับทั้งจักรวาลกำลังรอว่าเขาจะทำอะไรต่อ เขายกมือขึ้นช้าๆ ชี้ไปที่พิธีกรที่ยืนเคียงข้างสัตว์ประหลาด แล้วพูดเพียงประโยคเดียว เจ้าคือคนแรกที่ต้องรับผลของคำพูดตนเอง ทันใดนั้นไฟทั้งสตูดิโอระเบิดสว่างจ้า ลมแรงปะทะรุนแรงจนผู้ชมหลายคนปลิวกระเด็น เสียงกรีดร้องถูกกลืนหายไปในแสงสีขาววาบนั้น แสงสีขาวเจิดจ้าปกคลุมทุกมุม เหมือนเวลาถูกหยุดนิ่ง เสียงทุกเสียงหายวับเหลือเพียงความเงียบว่างเปล่า เมื่อแสงค่อยๆมอดลง สิ่งที่ปรากฏบนเวทีกลับเปลี่ยนไปทั้งหมด ผู้ชมที่เคยนั่งเรียงรายหายวับไป เหลือเพียงเก้าอี้เปล่าล้มระเนระนาด พิธีกรยืนอยู่กลางเวที ดวงตาสีดำยังส่องประกายวาววับ แต่ร่างกายเขาสั่นแรงเหมือนกำลังถูกฉีกออกจากข้างใน สัตว์ประหลาดเงามือหมาไม่อยู่ที่เดิม แทนที่คือเงาหลายสิบเงาเล็ก ไหลวกวนรอบร่างพิธีกรราวกับฝูงวิญญาณหิวโหย นักแสดงหนุ่มยังคงยืนนิ่ง แสงสีส้มแผ่วบางห่อหุ้มร่างเขาไว้ สายตาคมเฉียบเหมือนผู้พิพากษาที่กำลังรอคำสารภาพ พิธีกรร้องลั่น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเขาอีกต่อไป มันเป็นเสียงต่ำหนักและก้องสะท้อน ดังราวกับออกมาจากก้นเหว ข้าหิวยิ่งนัก เก้าอี้ทั้งหลายกระแทกพื้นพร้อมกัน เหมือนแรงบางอย่างเขย่าทั้งสตูดิโอ กล้องถ่ายทอดสดที่ควรดับไปกลับติดขึ้นอีกครั้ง แพร่ภาพทุกอย่างสู่สายตาคนนับล้าน ใบหน้าของพิธีกรบิดเบี้ยว ปากอ้าออกกว้างผิดธรรมชาติ และจากในปากนั้น บางสิ่งเริ่มคลานออกมาอย่างเชื่องช้า เสียงกรีดร้องประสานกันจนกลายเป็นคลื่น แรงสั่นสะเทือนพุ่งไปทั่วสตูดิโอ ผนังแตกเป็นรอยร้าวยาว ฝุ่นปลิวลงมาจากเพดานราวกับหิมะสีเทา สิ่งมีชีวิตนับสิบตะกุยพื้นเวที กรงเล็บครูดเป็นรอยลึก สายตาแดงฉานจับจ้องไปยังนักแสดง เหมือนฝูงสัตว์หิวโหยที่เจอเหยื่อเพียงหนึ่งเดียว พิธีกรที่ถูกฉีกออกครึ่งค่อนร่าง ยังยืนโอนเอนอยู่กลางวง ปากอ้าออกเรื่อยๆราวกับทางออกของนรก เสียงแหบต่ำยังดังลอดออกมา กินกินให้หมด นักแสดงหนุ่มยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวกำแน่น ทันใดนั้นแสงสีส้มรอบกายเขาพุ่งวาบแผ่ขยายเป็นวงกว้างผลักสิ่งมีชีวิตกระเด็นไปคนละทิศ เสียงกรีดร้องเปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวน กลิ่นไหม้ลอยคลุ้ง ผิวของพวกมันพองแตกเมื่อแสงกระทบ แต่แทนที่จะถอยหนี พวกมันกลับรวมตัวกันเป็นก้อนเดียว ร่างยักษ์ใหญ่สูงทะมึนก้าวขึ้นมายืนเผชิญหน้า เงาของมันบดบังไฟทั้งห้องจนมืดสนิท กล้องถ่ายทอดสดจับภาพชัดเจน ทั่วทั้งโลกได้เห็นภาพนักแสดงเทพบุตร ยืนตัวตรงเผชิญหน้ากับอสูรร่างยักษ์ใหญ่ท่ามกลางห้องส่งที่แตกสลาย เสียงหัวใจเต้นดังในอกทุกคน ราวกับจักรวาลกำลังรอเพียงการปะทะครั้งแรก เสียงลมหายใจของอสูรร่างยักษ์ใหญ่ดังฮึมฮึมแรงลมจากจมูกมันกวาดเก้าอี้และเศษซากปลิวกระแทกผนัง ตาของมันเรืองแสงแดงฉานเหมือนถ่านไฟที่กำลังคุกรุ่น นักแสดงหนุ่มยืนนิ่ง เงาร่างเขาถูกกลืนครึ่งหนึ่งด้วยความมืด อีกครึ่งหนึ่งยังสว่างด้วยแสงสีส้มเจิดจ้า เหมือนสองโลกกำลังแย่งชิงตัวตนของเขา ผู้คนที่ยังเหลือในสตูดิโอต่างซ่อนตัว บางคนก้มลงปิดหูร้องไห้ บางคนจ้องภาพนั้นตาค้าง เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น อสูรคำรามก้อง เสียงเหมือนฟ้าผ่าผสมเสียงโซ่เหล็ก พื้นเวทีแตกเป็นเส้นร้าวยาว ไฟในสตูดิโอกริบเหมือนจะดับสนิท ทันใดนั้น นักแสดงยกมือขึ้นช้าๆ แสงสีส้มพุ่งขึ้นสูงเป็นเสาไฟกลางห้อง กระแทกกับเพดานจนกระจกแตกกระจาย สายตาของเขาไม่หวั่นไหว เสียงเอ่ยออกมาเป็นถ้อยคำที่หนักแน่น เจ้าคือเงาที่เกิดจากความดูถูก และข้าจะไม่ปล่อยให้มันอยู่ต่อไป ทันใดนั้น อสูรก้าวเข้ามาพร้อมตวัดกรงเล็บขนาดมหึมา เสียงลมปะทะดังสนั่นจนผนังสั่นสะเทือน ทุกอย่างชะงักอยู่ในเสี้ยววินาทีนั้น กล้องถ่ายทอดสดจับภาพชัด ทั่วโลกได้เห็นภาพการปะทะ ระหว่างกรงเล็บสีดำของอสูร กับฝ่ามือที่ลุกด้วยเปลวไฟสีส้มของเขา เสียงปะทะดังสนั่นจนโลกทั้งใบเหมือนสถาน ประกายไฟสีส้มแตกกระจายเต็มอากาศ เงาควันดำปะทุออกจากกรงเล็บศูนย์ ตัดกับเปลวไฟเจิดจ้าจนสายตาผู้ชมแทบมองไม่ไหว แรงระเบิดผลักคลื่นลมกระแทกทุกสิ่ง เก้าอี้ปลิวกระแทกผนัง เศษกระจกโปรยร่วงเหมือนสายฝน เสียงผู้ชมกรีดร้องปะปนกับเสียงฟ้าร้องที่ไม่มีท้องฟ้า นักแสดงหนุ่มกัดฟัน กล้ามแขนเกร็งแน่นดันฝ่ามือเข้าหา เปลวไฟสีส้มขยายวงกว้าง ส่องใบหน้าเขาให้ดูไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นผู้พิพากษาแห่งไฟที่ไม่มีวันมอด อสูรคำรามก้อง เสียงสะท้อนเหมือนภูเขาทั้งลูกถล่ม กรงเล็บสีดำแตกออกทีละเส้น กลิ่นเหม็นไหม้ลอยหนาทึบในอากาศ พิธีกรที่ยืนโอนเอนอยู่ข้างหลัง หันหน้าไปมองทั้งสองด้วยดวงตาดำสนิท ริมฝีปากแสยะยิ้มกว้าง แล้วเปล่งเสียงบ้าคลั่งออกมา ฆ่า ฆ่ามันซะ แย่งวิญญาณมันมา ทันใดนั้นเงาเล็กๆอีกนับร้อยพุ่งออกจากร่างพิธีกร ตาแดงวาบบินว่อนเต็มสตูดิโอ เกาะตามผนังเพดานและแม้กระทั่งเลนส์กล้อง จนผู้ชมทั่วโลกเห็นภาพสยดสยองแบบสดๆ นักแสดงหันสายตาคมกริบ เปลวไฟในดวงตาเขาลุกโชนแรงขึ้น เสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมา หากนี่คือการพิพากษา ข้าจะทำให้พวกเจ้ามอดไหม้ไปพร้อมกันทั้งหมด เปลวไฟสีส้มปะทุสูงขึ้น ลุกโหมจนกลืนกินเวทีเกือบทั้งห้อง ความมืดและแสงสว่างปะทะกัน เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกันจากทุกเงาในสตูดิโอ เสียงกรีดร้องแหลมสูงประสานกันจนกระจกทุกบานแตกพร่าง เศษแก้วปลิวเกลื่อนราวกับพายุมีตะโกน ผู้ชมที่เหลือพยายามหมอบกับพื้นแต่แรงกดดันจากเสียงทำให้ร่างสั่นสะท้าน เงานับร้อยพยายามพุ่งใส่นักแสดงหนุ่ม พวกมันแผกลิ้นขาวและควันดำหนาทึบ จนเวทีถูกกลืนราวกับอยู่กลางพายุหมอกพิษ เขาหยัดกายยืนไม่ถอย เปลวไฟสีส้มปะทุจากฝ่ามือ หมุนวนรอบตัวกลายเป็นกระเพลิง แสงส่องทะลุม่านควันจนเห็นทุกเงาบิดเกร็งด้วยความเจ็บปวด แต่พิธีกร ร่างกายของเขากลับยิ่งบิดเบี้ยว กระดูกดังก๊อบแก๊บเหมือนถูกดัด มือยาวออกเป็นกรงเล็บสีดำ รอยยิ้มแสยะไม่เหลือเค้าโครงอีกต่อไป เจ้าทำลายข้าไม่ได้เสียงเขาแผ่วต่ำ แต่ก้องสะท้อนจนพื้นเวทีสั่นสะเทือน เพราะข้าคือปากที่โลกต้องฟัง ทันใดนั้นกล้องถ่ายทอดสดทุกตัวหันมาจ้องพิธีกรเอง โดยไม่มีทีมงานคนใดแตะต้อง ภาพใบหน้าดำมืดและตาแดงฉานถูกส่งไปทั่วโลก ผู้คนนับล้านนั่งแข็งคาหน้าจอไม่อาจละสายตา นักแสดงหนุ่มก้าวไปข้างหน้า เปลวไฟโอบล้อมทั้งร่างจนเหมือนเสาหลักแห่งแสง เสียงของเขาเอ่ยช้าๆแต่หนักแน่น ปากที่พูดดูถูก จะเป็นปากเดียวกันที่ดับด้วยไฟนี้ เขายกมือขึ้นสูงเหนือศีรษะ เปลวไฟรวมตัวกลายเป็นดาบเพลิงหมู่หมา แสงสะท้อนทั่วสตูดิโอจนแทบมองไม่เห็นสิ่งอื่นใด และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง อสูรยักษ์ย้ายเงานับร้อยและพิธีกรร่างบิดเบี้ยว ต่างคำรามพร้อมกัน เสียงก้องสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าลงมานับพันครั้ง แสงเปลวไฟสีส้มพุ่งฟาดลงมา ดาบเพลิงฉีกความมืดออกเป็นสองส่วน เสียงคำรามของอสูรและเงานับร้อยขาดห้วง ละลายกลายเป็นเถ้าดำปลิวสลายไปในอากาศ พิธีกรร่างบิดเบี้ยวยืนตัวสั่น ดวงตาแดงฉานดับวูบ ก่อนที่เขาจะทรุดลงคุกเข่า น้ำตาใสไหลออกมาแทนของเหลวสีดำ นักแสดงหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ เขาเอื้อมมือวางเบาๆบนบ่าพิธีกร เปลวไฟห่อหุ้มร่างนั้นไว้ แล้วเปลี่ยนเงามืดทั้งหมดเป็นเพียงควันบางๆ ลอยหายไปในความว่างเปล่า ไฟสปอตไลท์กลับมาว่างอีกครั้ง สตูดิโอที่แตกสลายกลับเงียบสงัด ผู้ชมที่ยังเหลือมองภาพตรงหน้าด้วยความตะลึง ไม่มีเสียงกรีดร้องอีกแล้ว มีเพียงลมหายใจแห่งความโล่งอก นักแสดงหนุ่มหันกลับไปยังกล้อง รอยยิ้มสงบอ่อนโยนปรากฏขึ้น เหมือนรอยยิ้มแรกที่ทำให้เขาเป็นเทพบุตร แต่ครั้งนี้สายตาเขาหนักแน่นกว่าที่เคย ความศรัทธาและวัฒนธรรมเขาพูดชัดถ้อย คือสิ่งที่ไม่ควรถูกดูหมิ่น จงเคารพเพราะนั่นคือหัวใจของผู้คน กล้องค่อยๆเลือนภาพออก แสงไฟมืดลงจนเหลือเพียงเงาร่างเขายืนอยู่กลางเวที ท่ามกลางซากปรักหักพัง และความเงียบสงบที่เพิ่งฟื้นคืน เสียงดนตรีปิดรายการดังขึ้นเบาๆ ทิ้งไว้เพียงบรรยากาศขรึมขลัง เรื่องราวของค่ำคืนนั้นถูกจารึก เป็นตำนานที่ไม่มีใครลืมเลือนได้อีกเลย